เล่นหนังปีเดียวกล้าทิ้งวงการไปเป็นแอร์โฮสเตส ชีวิตล่าสุด สุภัค ลิขิตกุลในวัย 71 ปี นอนอยู่บ้าน พบรักนักธุรกิจพ่อหม้าย สุภัค ลิขิตกุล เป็นนางงามนางแบบและนักแสดงชาวไทย เกิดที่บางลำพู เป็นลูกคนสุดท้องของนายจำลองและนางทองดี มีพี่น้อง 4 คน สุภัคถูกเชิญชวนให้ไปประกวดนางงามเชียงใหม่ แต่ก็ไม่ตัดสินใจลงประกวด จากนั้นได้เดินแบบแฟชั่น มีช่างภาพหนังสือพิมพ์นำรูปของเธอไปลงในปกหน้าสีของหนังสือพิมพ์เดลิเมลวันจันทร์ แล้วภาพของเธอก็ไปสะดุดเอากับบริษัทหนึ่งได้ทาบทามเธอ และได้มอบหมายให้เป็นนางแบบประจำของบริษัท กระทั่งได้มีการประกวดนางงามบางกอก ก็ได้ติดต่อที่จะส่งสุภัคเข้าประกวดอันเป็นการประกวดนางงามเดียวกับนางสาวไทย ผลการประกวดนางสาว สุภัค ลิขิตกุลได้รับตำแหน่งนางงามที่น่องงามที่สุด พุทธศักราช 2516 เธอก็ได้รับการทาบทามจากจินตนาชัยกุล ผู้อำนวยการสร้างของบริษัทปัฐวิกรณ์แผนกภาพยนตร์ ให้เธอมาแสดงหนังในเรื่อง ผู้กองยอดรัก ร่วมแสดงกับสมบัติเมธานี ในเวลาไล่เลี่ยกัน เธอก็มีผลงานเรื่องที่สอง ได้สร้างหนังแนวอภินิหารเรื่อง ท่าเตียน ผลงานการสร้างของสมโพแสงเดือนฉาย ในนามของบริษัทชัยโยสโคป โดยแสดงคู่กับพระเอกดังยุคนั้น สมบัติเมธานี ผลงานเรื่องต่อๆมาอาทิ บริษัทศิลปะสยามภาพยนตร์ โดยสุริยนต์ดวงทองดี ได้ทาบทามเธอมารับบทแม่นาคพระโขนง แสดงคู่กับยอดชายเมฆสุวรรณ และแม่นาคอาละวาด แสดงคู่กับยอดชายเมฆสุวรรณ เรื่องนางร้อยชื่อ แสดงคู่กับยอดชายเมฆสุวรรณ และเรื่องสนหน่อยนะทูนหัว แสดงคู่กับยอดชายเมฆสุวรรณ ในปลายปีพุทธศักราช 2517 สุภัค ลิขิตกุลก็ได้ประกาศอำลาวงการแสดงไปอย่างกระทันหัน โดยหันเหทำอาชีพแอร์โฮสเตสของสายการบินแอร์สยาม แต่ก็ทำงานได้ไม่นานเท่าไหร่ สายการบินก็เลิกกิจการไป จึงอยู่กับบ้าน และเธอก็ได้พบรักกับชายหนุ่มนักธุรกิจคนหนึ่ง และประกาศหมั้นกับคุณดิเรกเอกวิริยกุลในปี 2520 ทั้งสองได้แต่งงานกัน ทั้งสองมีทายาทหนึ่งคนเป็นชายคือดิรุตโก้ กับลูกติดของคุณดิเรกอีกคนคือดิรัตน์เอกวิริยกุล